นายวิรุฬ พรรณเทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะ และกล่าวถวายราชสดุดี เบื้องหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่อาคารวันกลางมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัย โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ศาล ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมในพิธี โดยวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระมหากษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่และกล้าหาญ ซึ่งในอดีตพระองค์ได้กอบกู้อิสรภาพของไทย และทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และศิลปวัฒนธรรม พระบรมเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้นแผ่ไพศาล ส่งผลให้แผ่นดินไทยร่มเย็นเป็นสุข ตลอดจนปกปักรักษาเอกราชของชาติ จนทำให้มีประเทศไทยมาจวบจนปัจจุบัน พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ทรงครองสิริราชสมบัติ สิบห้า ปี เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด สิริพระชนมายุ ห้าสิบ พรรษา ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน น